สวัสดีสวัสดีมดทุกคนเด้อสวัสดีเอฟซีทั้งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศสวัสดีไอที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าไอพีพีอันอ้าวไอก็เนาะอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ลาวก็สวัสดีมดทุกคนเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพีพีเอฟซีแล้วกันไอเอ้ยน้อง ที่เข้ามาเบิรงสองน้องทีสาวไทยสวัสดยท,ทุกคนและกันสวัสบบดีรฮบสวัสบบดีปีใหม่สองพันสิี่ร่ว่าสองพันยี่สิบซี่เนาะก็สวัสดีกันเดอ้อมาพบมาพอก,กับสองน้องทีสาวไทยอีกแล้วแต่ก็ว่าน้องทีว่าเสียนเศร้าให้น้าเนาะ,นะเพาอย่างทอแทเนาะทอแทากาัเให้ยูทูบ b e นเลย อ,อย่างอันตันพี่น่ะน้องที่บอกว่า,วาสีให้มันคนติดตามบลายแล้วน้องพี่น้องก็เลยท้อใจโทษจีท้อ,อใจก็ว่าอยากเศร้าแล้วก็เลยถูกมือนีไม่ได้คอยลงคลิปท่าไม่ได้คอลงคลิปไปเลยนะเพราะว่า,วาได้ผัดได้ก็เลยกลับมาเห็ุคือก้าอีกแล้วกลับมาลงคลิปคือก้าตะกี้ก็ว่าอยากทราาแบบนั้นแบบนี้นั้นแบบไรคนว่าฉันสี ท้อแท้ใจแล้วก็บ,บางคนก็มีคนแข่งคันนี่เงี้ยลายยากนะบางที่เฮาเฮ็ดก่อนมีคนมาญาติมานยังฮะนะก็เลยแบบแต่นี้ก็ห้าบออยากได้ดับไลดีแต่ว่าอันนั้นมีคนมันญาตเอาทีนะครับอันนี้ก็จะเฮ็ดอันนั้นก็จะเฮ็ดกันเลยว่าท้อแท้ใจก็เลยพักใจไปรายเติมเนาะ ล้วก็มีแม่เท้าแล้วก็ทักพอขอบคุณน้องทีนี่แหละบอกว่า,วาเฮ็ดเฮ็ดเลยวล,วลวอดแบบบอกเป็นยังบอกต้องไปสอนคําเว้าคนอื่นแบบบอกต้องไปอันสคําเว้าเขาเขาจะเฮ็ดยังเขาพิซาห้าห,าหรือวป่าปเขาอีกอย่างก็บอกหูต่างๆนั่นนี่นู่นเนาะแต่น้องทีก็ได้มีโอกาสมาเปิดสองยูทูปคือเก้า ไปพักใจไปไลท์เตอร์เกือบเป็นเดือนเพ,พือ่อนพี่น้อยอ่ะอ่ะบางคลิปน้องที่กับบางคลิปกันยาวเนาะบางคลิปอ่ะบางมีคนผู้ยูผู้ยูมีเอฟซี FC, ห้าคนเมื่อนั้นมามาถ่ายน้องที่น้องเพะะื่อนน้องที่ถ่ายวันถ้าเอาลงคลิปนะสามคิปนาทีก็ได้แบบธรรมดาะะได้แบบเป็นชั่วโมงแห่งดีเ่า ແລະມັນເຂົ້າເນາະແບບເນາະກໍໄລ່ເອົາຄລິບເອົາລົງຄລິບຍາວແດ່ນະເນາະເອົາຄລິບຍາວລົງລກ And I'm not liable. I'm in. ก็ไม่เห็นที น่าเฮอนาเ้่าน้ี่ เอาคลิปนี้เอาลงเลยกัเนาะเดี๋ยเอากะเราก็มีเอคนว่าโอ้ถ้าเอาคลิปลงยาวหอดสามเนาทีหรื่นึน่อยก็ให้ได้าทีีก็ว่า่อ เอาคลิปลงเงี้ยคือตอนนั้นบ่มีพายักเบิกบ่มีพายักดูบ่มีพาย่าสนใจบ่มีพายักคอมเมนต์บ่มีน่าสนใจอย่างต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะเจ็มืนน่อนี้ก็น้องทีกับซีเอลอันซีเอโลโอภายใน,น,าานมันขั้นขั้นมันก็แบบน้องทีกับบางคลิปกะบเศร้าระที่โดนซามซีมาที่เจ้าฮาที่างคลิปก็ฮกเก็ตนาที่ มันค,ค,คิดกับสิบสี่สิบสามันที่ก็มีสิบห้าก็มีแบบบมเสมอไปทุกคลิปดอกไปคลิปกันยาวมาคลิปกันสั้นแบบฮะนะก็เลยนะครับเราลงคลิปลายเอาลงคลิปคลิปยาวป่านนี้พายทีอยากเบิ้งพายสิมาดูเบิ้งนังเบิ้งคลิปเจ้าหมดมือหมดเป็นก็นดล้ก็เนาแบบแบบสินะแบบน,นู่นนี่นั่นนะก็เออมันถือว่าบางคนก็บอาว่า บอมไม่ไพ่แบบเฮแค่ยังกืบแบบบัตรถือใจคนนานบัตรถือใจไผ่แล้วก็ย่างกระับข้าก็บถั่กกระเปิดเนาะเปิด์ตสองอยังบอเคยผ่านแบบจุดยังยังต่างๆาบอไลยมีคนมาวัดจะใช้จังซานแล้วก็เลยท้อแท้ไปบุคคลได้ลงคลิปแล้วก็ย่างกระท้อใจไปเติบ ก็ครอบครัวเฮากะให้โอกาสแบบวบาสนับสนุนเนาะพ่อแม่เฮาก็สนับสนุนแบบย่อยแล้วพ่อแม่ครอบครัวเฮาจะอยู่ข้างเฮาไปตลอดเนาะเฮากบมาลงคลิปคือก้ามือีนกาได้มีโอกาสมามาเปิดคลิปให้เนาะไอ้ทีทุกคนเบิ้งก็เลย ได้มาหาฟื้นได้มีโอกาสมาหาพื้นกับแม่เท่ามันนี่ค่ะเพราะว่าสิ็จแล้วแล้วกับภกคของเฮียนสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์กับปริเทศหนังมันจะไปหั่นไปนี่กับ,บรประเทชอบไปหาเงินกับบ่มีหดโดไปหานะพี่น้องแบบไปหาหัน่นหาหนี่กับ,บพอได้มันบ,บ่มีหดเรียกเฮ็ดมันจะยุ่แจ่ในเพื่อนเนาะมันจะไปหาฟืน้น หาของอยู่ของกินตามป่าตามดงอะไรถ้านสุดว่าไปหาเงินหาข้ามบ่อกะผ้าของเทียนีสองอาทิตย์ก็จะไปหานท่านไปหากะได้กะแบบท่านสุอว่าไปเฮ็ดท่านไปเฮ็ดอยูุ่งเลย,ย,เห,ห,เลยหรือเฮ็ดยุงเลยเต่าท่านหรึเปล่าเลยฟื้นเลื่อยนก็ได้ว่าละร้อยกะน้ำม่ได้สักหน่อได้บาราร้อยนี่แหละไป,ไ,ปได้บารา หนึ่งเซนกี้ร้อยปลายเนาะร้อยร้อยปลายถ้าเป็นเงินละเงินไทยก็ได้ร้อยปลายถ้าเป็นเงินก็หนึ่งเซนกีบแล้วเป็นเงินละมันพอได้ไปแยกกัน้องที่คือข้นวของพี่เราจะไปหาเงินอยู่ชื้อฉบัิในเขศแต่ว่าถ้าไปผัดขอบค่นน้องที่สิจิ้งอยู่ดดยได้เพราะว่า ดูเฮน้องที่ก็บม่ก็เท่านะเม่ก็เทําแล้วายก็เท่าแล้วอ่าจนไอ้ยก็งก็ไปหานะเวียเ็ตอยู่ไทยนะก็ไปได้สามเดือนยังบบได้เฮ็ดปกตินะยังบ่ทันตั้งต้นตังตูได้คนก็ยังบนัสฟ้ามาให้เ้อโบนัสฟ้ามานจะจกเธอแต่ก็แลน้องที่ก็ิไปจากครอบครัวก็บีผู้สอยเวียสอยงานมีพู องข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเพิ่นเอเย้ยบ่ได้ซุลงคลิปบัดนี้แหละแบบที่น้องที่วา่าอาหานาเจ้าสิกินแต่นี่อยังกับแพงยังกับแพงเกอบเปงหนูก็ยังแพงผงซื้อรถกัแพงฮะแล้วก ไปหเฮ็ดิเอ็ก่งานกับบวกงทางไปฮะนะคาไปกัแล้วพักเงยนสองที่คันไปก็สิได้พ่อั้นได้ละไปับทั้งครอบโค้สันสีจได้้ายตักน้ำตักนายตักน้ำกินหรือวะเ็ดทันฮ็ดนี่นมันโคงนนักอะไกัย่ายกับเท่าแล้วเนาะไม่ขค้ง้องพีก็คนกัเท่าแลยเนี้ยกำลังโคกงไต้นเมกกับคนเกัคนน้อย เด็กจอยแล้วก็สถานการณ์ครอบครัวกับอาจารย์สือพี่น้องค่ะการใส้จ่ายมากับแพลงมัลายลคือน้อยแบบนี้นะถ้าสบายป่าย์เพิ่งเลี้ยงสองที่น้องไปเฮ็ดเสื้อก็เป็นเดือนมันสิได้พอเท่าไรเลยตักน้ำหับน้ำเกิดไปต่้องที่ได้ไปตักน้ำเช้าแรกเช้าแรกเช้าถ้าไปป่าย์ไปกินแล้วก็ถ้าชวนน้องไปที่เฮ็ดเวียปุ๊บเนี่ยเนาะ ไอสิบิึงเงแนะม,ม่เฮาเนาะอันไม่โมวิเพอร์บึงเงีเฮาได้นอกจากครอบครัวเม้าด้วยน้องทีสิบบึงเงี้ยเพิ่นหะั่นน่ะแต่ว่าการชว่วยให้น้องทีป้าแบบน้องทีก็อยกากไปอยู่เนะาะบ่ไปหาเงินบ่แบบเดี๋ไปหาเงินหาข้าส่งมาซายอ,อ,อยครอบครัวอยู่แต่วันไป่ะบ่ม,มีเพอร์ฮ็ดอันเฮ็ดนี่ครับเพิ่นน่ะนะ ทางน้ําทางในเพิ่นก็ได้แลแม่นแต่น้องที่ใส่เฮ็ดตั้งน้ําทางในคนนี้ผู้ก็ไปจายก็ยเฮ็ดเวบ่ก็ยไปอยู่มี FC ถามจุว่าจะไปเฮ็ดเวบายบ่ก็อยากไปอยู่หั่นนะถ้าไปได้สิไปแล้วคั่นมีผู้อยู่เือนบ่มีผู้เพิ่นเฮ็ดเงานมีผู้อยู่นําแม่นํายายเฮาก็อยากไปเนาะก็มันยากอ ที่นี่เดี๋ยวพี่น้องเอาใจใจนะจะไปหาเงินมันไปหาเงินส่งมากอยครอบขัวคนดูดีจริงๆนะก็เลยแบบมันยากสถานก,การณ์เราก็ยังเฮียนอยู่เนาะก็เลยอยู่ในบ้านนี่แหละหากินไปวันๆพี่น้องเลยอะอะไรข้าเบอร์อะไรก็ขอบขอโมยขับเจอเจ้าตอนนี้พี่น้องห่าก็อยู่ดอนดอนอันหดฟืนตัดฟืนแล้วเนาะ เราตัดฟืกนกบจะพูดแหละหนังสามเมยก็จะ้อยพี่น้องเมยแหงนะตัดฟืนกันแล้วๆนวังสามเมยจะได้ตอนแรกเมื่อแรกเอ,อจะมาขุดนลพี่น้องเอาล้อเข็นแล้วมาสุกล้อตีนเดียวล้อเข็นนะเอาล้อแล้วมาสุกเอาเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็แล้วโทเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟันพื้นนอกโงงไว้ตอนแรกฮาสีเอาล้อเข็นมาคนเอาเด้อแต่สุดไม่ทานอพิ่นแบะฟืนโดนเดือมื่อก่อนแล้วน้องที่พากจะนอนกับเมื่อแล้วในคลิปนี้ก็ฝากทุกคนฝากทุกคนไปนไลก์กดติดตามแล้วกดแชร์น้องที่เด้อบ๊ายบายไปละว,วิดีโอน้าเด้อ